สืบนครบาลนะครับได้ร่วมกับนักสืบนะครับ TOPG นะครับรวบนะครับนายชิดนะครับท่าศาลานะครับแก๊งเงินกู้นะครับทวงหนี้โหดครับเครือข่ายเดียวกันนะครับที่รุมทำร้ายคุณยายวัย 73 ปี และก็หลบหนีมาซ่อนตัวนะครับซุกตัวอยู่ในม่านรูดนั่นเองครับเอาไปดูเหตุการณ์นี้ครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้มีการรวบนะครับกับแก๊งทวงหนี้โหดทำร้ายคุณยายอายุ 73 ปี ต่อมาครับมีการสืบทราบนะครับจนรู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังก็คือนายชิดนะครับท่าศาลาแก๊งนะครับทวงหนี้โหดแก๊งเดียวกับที่ไปทวงหนี้นะครับแล้วก็รุมทำร้ายคุณยายนะครับต่อมาครับทางด้านพลตำรวจตรีธีระเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้สั่งให้นะครับชุดสืบสวนของนครบาลร่วมกับนักสืบของ TOPG เนี่ยเร่งทำการสืบสวนเพื่อติดตามจับกลุ่มคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีเนื่องจากนะครับมีพฤติการเนี่ยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายและก็เป็นภัยต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์นะครับเดือดร้อนเนื่องจากผู้ต้องหาเนี่ยมีพฤติกรรมใช้ความรุนแรงนั่นเองล่าสุดครับวันนี้นะครับได้ร่วมกับนะครับในการสืบสวนและก็ติดตามจับกลุ่มนายคันชิตครับอายุ 33 ปี ซึ่งเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับและก็ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญามีนบุรีครับโดยการจับกุมได้ภายในโรงแรมแห่งหนึ่งริมถนนเคหะร่มเกล้านะครับแขวงลาดพัฒนาเขตสะพานสูงกรุงเทพมหานครขณะที่กำลังจะขับรถยนต์เนี่ยหลบหนีออกจากโรงแรมซึ่งนะครับได้มีการมาเช่าไว้นะครับแบบรายวันครับในชั้นจับกุมนะครับนายคันชิตหรือนายชิตท่าศาลาเนี่ยให้การภาคเศษทุกข้อกล่าวหาและก็ยังอ้างอีกนะครับว่าตนเองเนี่ยเรียนจบชั้นม.3 เดิมทีเนี่ยประกอบอาชีพนะครับทำสวนผลไม้ในอำเภอแถลงนะครับจังหวัดนะครับภูเก็ตหลังจากที่ขายที่ขายทางได้ก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งนะครับจึงได้มาปล่อยเงินกู้ให้กับก็มีโดยมีนะครับนายต้าและก็นายเขตนะครับผู้ต้องหาซึ่งยังหลบหนีอยู่และร่วมกันก่อเหตุด้วยการนะครับเป็นทีมนั่นเองนะครับมีการตะเวนนะครับออกปล่อยเงินกู้นะครับย่านมีนบุรีรามอินทราร่มเกล้าอ่อนนุชนะครับโดยเรียกเก็บดอกเบี้ยร้อยละ 20 ต่อวันนะครับโดยผู้ที่มาขอกู้ยืมเงินเนี่ยนะครับแหมต้องบอกอย่างนี้เลยบางทีเนี่ยเราเข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุนนั่นเองนะครับในการปล่อยกู้ก็ไปกู้เงินนอกระบบแบบนี้แล้วก็เสียอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับร้อยละ 20นะครับโดยผู้กู้เนี่ยนะครับที่มาขอกู้ยืมเงินเนี่ยนะครับผู้กู้เนี่ยนะครับแต่ละครั้งเนี่ยนะครับก็ประมาณนะครับบางรายเนี่ยเริ่มกันตั้งแต่ 5,000 ถึง 6,000 บาทซึ่งนายต้าแล้วก็นายเขตนะครับจะเป็นคนนะครับไปทวงเงินกับผู้ กู้ยืมนั่นเอง ส่วนในวันเกิดเหตุนะครับ อ้างอย่างนี้ครับว่านายต้ากับนายเขตเนี่ยเป็นคนใช้ความรุนแรงกับลูกหนี้ทั้งนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อในคำให้การนั่นเอง ทั้งนี้นะครับจากการสืบสวนสอบสวนนะครับนายชิดท่าศาลานะครับ ซึ่งเป็นแฟนของน้องสาวของนายเคนวิทย์นะครับ หรือนายเคนนะครับหนึ่งในแก๊งทวงหนี้ที่ใช้ความรุนแรงทำร้ายร่างกายนะครับ คุณยายวัย 73 นะครับ ในท้องที่สน.โชคชัยนะครับ และก็ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้ จากการสืบสวนนะครับยังพบว่ามีการหลบหนีนะครับ มาพักอาศัยอยู่ด้วยกันนะครับ นี่ก็ถือว่าแม่หลังจากนั้นนะครับ ก็มีการไหวตัวแล้วก็หลบหนีมาพักนะครับที่โรงแรมจนกระทั่งถูกจับกุมนั่นเองนะครับ เนื่องจากยังไงครับ เนื่องจากอย่างนี้ครับนะแก๊งนี้นะครับนายชิดท่าศาลาเนี่ยนะต้องบอกว่ามันมีคนส่งข่าวให้ทำการหลบหนีนะครับ แต่ว่าแม่เนี่ยก็หลบหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปหลายที่นะครับ จนกระทั่งสุดท้ายนะครับ ต้องบอกว่าจนมุมแล้วก็ถูกจับได้นะครับ ก่อนที่จะควบคุมตัวเนี่ยส่งพนักงานสอบสวนของสน.มีนบุรีนะครับ เพื่อให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นช่วงในการเข้าจับกลุ่มนะครับนายชิดท่าศาลานะครับ ขณะที่หลบหนีมาซ่อนตัวนะครับ ที่โรงแรมนะครับแห่งหนึ่งนะครับ นี่ก็พอหลังจากนั้นแม่อ้างนะครับว่าตนเองนะครับไม่ได้เป็นคนเป็นแค่เจ้าของเงิน แล้วก็ปล่อยให้ลูกน้องไม่ว่าจะเป็นนายต้าในเขตนะครับ ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวนะครับ มาดำเนินคดี เพราะว่าแม่ทำร้ายนะครับ คุณยายเนี่ยโอ้โหเตะตัดขาอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม แล้วบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้นะครับ เพราะว่านะคนอ้วนๆนั่นแหละครับ คือนายชิดนะครับที่ยืนคุมเชิงอยู่ด้านหลัง และจะเห็นนะครับชายฉกรรจ์เนี่ยเข้าไปแบบนี้เลยนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเราก็ขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่ของสืบนครบาลและก็นักสืบนะครับของ TOPG ครับที่ทำการจับกุมในครั้งนี้ครับ